เห็นก็ไลค์กันอร่อย
เป็นไลฟ์สดแล้ววะ
มันต้องกินให้อร่อยนะกินแบบเขาเนี่ยเนี่ยเนี่ยขนมจีนโอ้ยมันเป็น แกงขี้ดี แกงขี้ดีกินผักเยอะๆอ่ะอืม
เขาเรียกเขา
โอ้โหอะไรอะไรมาตั้งมาเนี่ย
พิมพ์ริพายเหรอเนี่ย
ฮะ
หรือว่าอะไร หรือว่า
อันนี้อันนี้อันนี้
ภูริพายเหรอ
อันนี้อะไร อันนี้
จ้าอันนี้ต้องกินให้อร่อยต้องกินแบบนี้กินแบบที่คนไลฟ์สดนี่เนี่ย
อันนี้อะไร
เนี่ยน้ำแกงเห็นไหม เนี่ยปลาทูปลาสบะ ย่างโอ้ย
อันนี้อันนี้นี่
วันนี้สงสัยจะใส่พริกถึงเจ็ดสิบเม็ดแน่เลย อืม อืม
อันนี้พม่า
อร่อยอร่อยอร่อย
ไม่ให้ดู
อร่อยมากอร่อยมาก
ไม่เป็นพม่านะ
อืม
นี่ไงกินที่ตามมันเนี่ยมันกิน
อ่ะเอาผักไข่หน่อยผักไข่
มัน
ผักไข่ให้ลูกนิดเดียว อืม อืมพอ นี่ก็เนี่ยเบบี้คอร์ดเหรอ
เบบี้คอร์ด
เบบี้คอร์ดอันเนี้ยแก้ว
กาดแก้ว
อืม
แล้วเอาผักมากินด้วยได้ไหมครับ หรือว่าป๋ากินคนเดียวก่อน
เดี๋ยวขอ กินไรก่อนอืม อืม มันต้องเรียนแบบเขาบ้าง
ไม่กินเหรอ
กินดีๆโลกไม่จำ น่ะไข่มะตูมเห็นไหม อืม ไข่ต้องกินไข่มะตูมถึงจะอร่อยนั่น
นั่น
เดี๋ยวแบ่งให้ผักแป๊บเดียว นี่นี่ไข่มะตูมมะตูมแท้ๆเลยเนี่ยเยิ้มๆเลยเนี่ย
นี่อะไร
ยั่วๆอะไรล่ะ
นี่ป่ะบัวไหลเหรอ นะ
เป็นกินให้แม่แก้วอยากกิน
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
อะไรอ่ะเจ๊อะไรสวีเดนนะ เจ๊นาสวีเดนเหรอ
เราต้องกินแบบพม่า
อืม
พม่านี่
เปิดสตอดอนหน่อย
อ่ะ นี่พม่ากินกับมือด้วย
อืมไม่เอาไม่เอา เอาสตอดองอ่ะ
ตอนดองกับขา
อืมเอาทำอ่ะ อืม แซ่บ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  แกงขี้ดี
นี่เราไม่ต้องอย่างนี้เลย
ยั่วๆเห็นไหมยั่ว
แม่นั่งเนี่ย
ตรงนี้เราทำไม่ได้แล้ว
ๆเสร็จเลย
เงินตาเทพด้วยได้ไหม
ทำไม
ไม่ไม่
อันนี้
ให้ขยับกล้องให้
เป็นไร
ห้ามใส่พริกป่นนะ
เอาไอ้นั่นมาไว้ตรงนี้ไหมล่ะ
ใส่พริกป่นไม่ได้ละ
ได้
นี่เห็นไหมผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยสตอดองเม็ดขาวๆเต่งๆเลยโอ้กินไปเนี่ย
โทรศัพท์แม่ก่อน
อืม อืมอืม
นี่เป็น โฟร์ เค ยัง
สัญญาณมันมา แปดเค
แปด เค มาไม่ได้อะ
เสาไปแปด แปดเค มันบอก ยั่วๆอืม
ดูอยู่
นี่นี่ย่างด้วยแหละ
วิดีโอเป็น โฟร์เคยัง
ย่างกระทะ
วิดีโอ
แล้วก็แบบ
อืม
รวดเดียวเลยฮะ
เส้นใส่ไปเลยไม่อั้น อืม
อย่างนี้ที่พม่ามันกินกินกับมือ
คนอื่นได้กินก่อน ยั่วๆอืม ผัดไทย ผัดไทยอืม ผัดไทยก็มี ยังร้อนอยู่เลย แล้วเอาผักจานนั้นมาดูสิของ ไหนจะไม่ดูอ่ะ อ๋ออืมอืม นะกินด้วยก็สองคำ เอาผักอันนั้นมาดูสิ
ทางไหน
ของไหนจะมีอยู่อ่ะ อืม
เนี่ยเหรอ
อืมอืมอืม อืมอืม
อันนี้ไม่ได้ซื้อเพิ่มเหรอ
อะ
มีแค่นี้เหรอหรือว่าซื้อมาใหม่
อืมยั่ว
ไม่ซื้อมาใหม่แต่ว่าไอ้นี่
เพราะ อันนี้ให้หมดก่อน
ๆอ่ะอย่าไปแย่งของคุณลูกก็เลย
เฮ้ยมันใช้ได้นะเว้ย
อ่ะ
เอากินไปแล้วกินกินไปแล้ว
อืม ผักกาดดอง อืม อืม อร่อย ไปก่อน ไปได้แล้วเอาแล้วอร่อยมาก